คลิปของวันนี้นะคะ ต่อจากของอาทิตย์ที่แล้วนะคะสี่สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของจีนโบราณวันนี้เรามาเล่าเรื่องเข็มทิศนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีน ช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ ในคลิปเก่าๆของเจียวนะคะ เจียวก็เคยบอกแล้วว่าสี่สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของประเทศจีนมีอะไรบ้างก็คือการผลิตกระดาษซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะแล้วก็ของวันนี้เข็มทิศนะคะ การสร้างเข็มทิศขึ้นมา แล้ว3ก็คืออะไรดินปืนนะคะ แล้วก็4ก็คือการพิมพ์ซึ่งเรามา รู้จักทีละอย่างนะคะ ทีนี้นะคะเข็มทิศภาษาจีนกลางนะคะ เราเรียกว่าจื่อหนานเจิ้นนะคะ ในปัจจุบันนี้เราเรียกว่าจื่อหนานเจิ้นจื่อหนานเจิ้นหมายความว่าอะไรนะคะ ที่จริงเจียวจะแยกเป็นทีละคำให้เลยนะคะคำว่าจื่อก็คือชี้นะคะ ชี้ไปนั่นไปนี่หนานก็คือทิศใต้นะคะเจินก็คือเข็มนะคะเพราะฉะนั้นเราแค่ฟังอย่างนี้เราก็พอรู้ว่าอ๋อก็คือเข็มที่ชี้ไปทิศใต้อันน่ะเราเรียกว่าจื่อหนานเจินนะคะ ที่จริงเมื่อก่อนนะคะจะมีชื่อโบราณนะคะ ชื่อซื่อหนานนะคะ ชื่อซื่อหนาน แล้วก็ลักษณะก็จะไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ที่เราเห็นก็คือมันเป็นจานลงข้างล่างแล้วก็มีแขนอยู่ตรงกลางจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือเมื่อก่อนตั้งแต่ช่วง สมัยชุนโชจ้านกัวนะคะ ซึ่งเป็นปีก่อนคศ770 ถึงปีก่อนคศ220 นะคะ ประมาณช่วงนี้นะคะ คนจีนโบราณก็เริ่มรู้เรื่องในการใช้แม่เหล็กไปชี้ทางแล้วนะคะ เพราะว่าเคยมีหนังสือเล่มหนึ่งของโบราณนะคะ ชื่อกู่ควางลู่ซึ่งอาจจะเป็นหนังสือบันทึก แร่ธาตุต่างๆนะคะ ของจีนโบราณเมื่อก่อนมาอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ คือเคยเขียนแล้วว่าตั้งแต่ช่วงสมัยชุนโชจ้านกัวนะคะ แถวบริเวณฉือซานซึ่งแถวบริเวณฉือซานก็คือในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือภาคใต้ของมณฑลเหอหนานนะคะมันจะมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อฉือซานชวนนะคะหมู่บ้านฉือซานคำว่าฉือเนี่ยก็เป็นตัวเดียวกันกับแม่เหล็กนะคะ ภาษาจีนกลางที่เป็นฉือก็คือแม่เหล็ก ในหนังสือนั้นก็มีเขียนแล้วว่าในบริเวณนั้นคือมีใช้ซื่อหนานนะคะ คือคล้ายๆเข็มทิศ มาตั้งนานแล้ว แล้ว FC น่าจะสงสัยก็เขาใช้เริ่มแรกเขาใช้เพื่อทำอะไรนะคะแถวนั้นเขาเรียกว่าฉือซานก็เกี่ยวกับที่ว่า บริเวณนั้น มีแร่ธาตุที่เป็นแม่เหล็กนะคะ เยอะ แล้วคนแถวนั้นก็คือขุดแม่เหล็กไปขายนะคะ ไปทำนั่นทำนี่ เพราะฉะนั้นเขาเห็นว่าเอ๊ะแม่เหล็กนี่คือแบบมันมีแบบการดูดกันกับการแบบดังออกกันนะคะ คือเขาก็เลยเอาเอกลักษณ์ของแม่เหล็กนี่นะคะ คือเอาไปทำเป็นเข็มทิศเพื่อทำอะไรก็คือเพื่อหาแร่ธาตุต่อไปนั่นแหละนะคะ เพราะว่า ตอนที่เขาไม่มีอุปกรณ์นี้นะคะ คือเขาก็แค่หาไปอย่างนั้นแหละตามประสบการณ์นะคะ คือไล่หาทีละที่นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มีแผนที่นะคะ แล้วก็ตรงกลาง คือมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ คล้ายๆสี่เหลี่ยม แล้วก็ตรงกลางจะมี รูนิดนึงนะคะ จะมีช่องรู แล้วก็เขาเอาแม่เหล็กทำเป็น รูปทรงที่แบบช้อนนะคะที่เป็นช้อนใหญ่ๆ แล้วก็เอาวางตรงกลาง แล้วปลายช้อนนะคะ มักจะชี้ไปทางใต้ เพราะฉะนั้น เขาก็ใช้เข็มทิศนั้นนะคะ ไปหาแร่ธาตุถ้าเมื่อไหร่ที่อีกทางนึงหรือว่าทางนั้นทางนี้นะคะ ข้างล่างภูเขามีแร่ธาตุนะคะ เวลาเขาเอาเข็มทิศนั้น ไปหา มันจะดูดเข้าหากันหรือว่าดันออกกันใช่ไหมคะ อันนี้คือเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ในสมัยนั้นคือเข็มทิศก็ยังไม่ได้ใช้แบบเป็นอุปกรณ์ทำนั่นทำนี่ที่แบบทั่วไปนะคะ คือใช้ในเฉพาะบางอย่าง แล้วเท่าที่มีหนังสือบันทึกด้วยตัวหนังสือนะคะ ที่จากโบราณมานะคะ เข็มทิศทั้งหมดเนี่ยคือทำจากแม่เหล็กนะคะอันนี้คือเมื่อก่อน แต่พอผ่านมาถึงสมัยเว่ยจิงหนานเป่ยเฉาถึงช่วงราชวงศ์ถังนะคะ ช่วงนี้ การใช้เข็มทิศนะคะ คือเหมือนแบบได้ใช้ในหลายด้านมากขึ้นนะคะ นอกจากว่าการหาแร่ธาตุชี้ทางนะคะ ยังไปใช้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ หรือว่าแบบการทำพิธีต่างๆ เนื่องจากว่ามีคนใช้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่ว่าการพกเข็มทิศไปทำงานหรือว่าไปนั่นไปนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าคนจีนโบราณต้องคิดใหม่ที เพราะว่าแบบเก่าคือเป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็ตรงกลางไว้ช้อนแม่เหล็กใช่ไหมคะ คือพบยาก เพราะฉะนั้นในช่วงสมัยนั้นนะคะ คนก็เลยคิดอีกอย่างขึ้นมา เขาเรียกว่า指南鱼จื่อก็คือชี้เหมือนกันหนานก็คือทิศใต้นะคะ鱼คืออะไรปลาทำไมเรียกว่า指南鱼ก็คือเขาเอาเหล็กแผ่นเหล็กนะคะ เอาไปตัดเป็น คือเหมือนแบบทรงปลานะคะ เอาไปทรงปลาแล้วก็เอาไปเผาเอาไปใส่น้ำเอาทำหลายอย่างเพื่อให้มันเกิดการดุหรือว่าการดังออกการคล้ายๆแม่เหล็ก แต่อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะคะ เขาเรียกว่า磁化ภาษาจีนเราเรียกว่าการทำขั้นตอนอย่างนี้คือ磁化แล้วเวลาคนออกไปนะคะ เขาแค่พบแผ่นเดียวนะคะ แผ่นเล็กๆแผ่นเดียว ก็ออกไปได้แล้วใช้ยังไงก็คือเอาไปลอยน้ำนะคะ น้ำที่ไหนก็ได้เวลาเราออกไปทำธุรกิจแล้วว่าออกไปเที่ยวพอไม่รู้ทำปุ๊บเราเอาหาน้ำมานะคะแล้วก็เอาเหล็กปลาน้ำวางบนน้ำนะคะให้มันลอย แล้วก็มันก็จะชี้ทางให้นะคะอันนี้ทำให้สะดวกมากขึ้น แต่พอถึงช่วงราชวงศ์ซ่งนะคะ ช่วงราชวงศ์ซ่งคือปีคศ960 ถึง 1279 นะคะ ช่วงนี้มีคนหนึ่งที่ชื่อเฉิงโคนะคะเขาก็ไปใช้แผ่นเหล็กที่มีทรงปลานะคะ ใช้ไปใช้มา เขาก็สรุปออกมาว่าที่จริงนะคะ พอมันเป็นแผ่น มันชี้ทำไม่ค่อยละเอียดนะคะ ทุกครั้งที่มันชี้ไปมันมักจะค่าขึ้นนิดนึงนะคะ เขาก็เลยคิดว่าสมมุติ ว่ามันเป็นเข็มล่ะ มันเล็กกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็ชี้ได้แบบละเอียดกว่า ฉะนั้นเขาก็เลยคิดเข็มที่แบบใหม่ขึ้นมา แต่ก็มีจานนะคะ <laughs> มีจานอยู่ในนั้น คือเอาจานมาลง แล้วก็ในที่จานเนี่ยมันจะใส่ไว้เลยทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตก คือใส่ไว้4ทิศนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น24ช่อง ตรงกลางมันจะขุกช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้ในนั้น เอาเข็มที่ผ่านขั้นตอนทำให้มันดูดกันได้นะคะ เอาบวามลอยบนน้ำ แล้วก็ให้มันชี้ไป ก็เห็นว่าคือชี้ได้ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่ามันแบ่งช่องละเอียดด้วยนะคะ แล้วคนก็เรียก เข็มที่แบบนั้นว่า水罗盘นะคะ คำว่า水ก็คือน้ำ แต่ปัญหาคือเราจะต้องใส่น้ำเข้าไปตลอดนะคะ ทุกครั้งใช้ก็ต้องใส่น้ำ แล้วก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยสะดวก แล้วก็อยากให้มันละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ สุดท้ายก็มีคำว่าหั่นโหลผันออกมา คำว่าหั่นก็คือแห้ง แห้งก็คืออะไร ไม่ใช้น้ำแล้ว เอาเข็มนั้นนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางโดยที่แบบตั้งเสาเล็กๆขึ้นมา หรือว่ายังไงก็ได้ คือมีวิธีทำหลายแบบ เพื่อให้มันลอยอยู่ตรงกลาง เสร็จปุ๊บก็คือพกไปไหนก็พกได้ ไม่ต้องใส่น้ำอีก แล้วก็ชี้ได้ละเอียดขึ้นกว่าอยู่บนน้ำอีกนะคะ แล้วสุดท้ายที่ห่านโหลผานี่นะคะ ที่ไม่ใช้น้ำ ก็เลยกลายเป็นเข็มที่ที่ถือว่าเป็นเข็มที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็มีคนยังใช้อยู่นะคะ แล้วในช่วงราชวงศ์ซ่งนะคะ ที่จริงการเดินเรือออกไปต่างประเทศนะคะ คือเพื่อค้าขายนะคะ ก็เริ่มแบบฮิตขึ้นมา แล้วก็อุตสาหกรรมการสร้างเรือนะคะ ก็เริ่มแบบพัฒนาขึ้นมาไปอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่ใช้เข็มที่แบบการเดินเรือนะคะ ก็ตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งก็มีใช้แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ใช้เข็มที่ไปเดินเรือค้าขายกับพ่อค้าอาหรับนะคะ สุดท้ายพ่อค้าอาหรับเห็นว่าเอ๊ะ อันเนี้ยน่าสนใจคือเป็นสิ่งที่แบบเหมือนแบบถ้าเราเดินเรือนี่ต้องใช้เลยอ่ะ คือมันช่วยได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยซื้อขายเข็มที่ไปด้วย แล้วก็ส่งไปขายต่อที่ยุโรปนะคะ แล้วพอมาถึงช่วงราชวงศ์หมิง คนที่เคยฟังเจียวเล่าเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ ก็พอรู้ว่าราชวงศ์หมิงเป็นราชวงศ์ที่อุตสาหกรรมการสร้างเรือคันใหญ่นะคะ เรือลำใหญ่เนี่ย คือถือว่าแบบ โอเคมากนะคะโอเคมากแล้วมีพ่อค้าออกไปทางเรือหรือว่าทางแบบระดับราชวงศ์นะคะออกไปเดินเรือนะคะก็เริ่มเยอะขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยยิ่งทำให้เข็มทิศนะคะคือเหมือนแบบเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะหลังจากนั้นทุกสมัยก็มีการปรับแปลงนิดนึงแต่หลักๆมันไม่ได้เปลี่ยนนะคะทุกวันนี้เราสะดวกมากขึ้นนะคะเรามี GPS นะคะมีเข็มทิศทำแอปนะคะคือดีแบบออนไลน์แต่จริงๆแล้วเจียวเคยเห็นคนที่ดูฮวงจุ้ยของประเทศจีนนะคะคือ ถ้าเขาอยากจะดูให้แบบทิศไหนทิศไหนที่เป็นอะไรที่เป็นละเอียดเลยนะคะเขาก็ยังจะชอบใช้เข็มทิศที่แบบโบราณอยู่เพราะอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คือขึ้นใช้ไฟฟ้านะคะไฟฟ้าอยู่รอบตัวเราเยอะเมื่อไหร่ที่เราใช้แอปที่เป็นแบบเข็มทิศอย่างเนี้ยไปดูเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยโอเคคือไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะก็เลยใช้แบบเก่าเพราะฉะนั้นแค่นี้เราก็พอรู้แล้วว่าอันนี้ปัญญาของคนเมื่อก่อนคนโบราณนี่คือสุดยอดจริงๆนะคะใช้ได้ถึงทุกวันนี้เลยนะคะแล้ว FC ก็อาจจะมีข้อสงสัยสรุปเข็มทิศใครเป็นคนที่คิดขึ้นมานะคะคือในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนไม่ได้มีจดบันทึกชื่อว่าคนนั้นคนนี้ผลิตออกมานะคะหรือว่าสร้างขึ้นมาคือต้องบอกว่าเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มประชาชนที่เขาทำงานอยู่แล้วนะคะสรุปออกมาโดยที่ใช้ประสบการณ์ของพวกเขาเองนะคะโอเคเรื่องเข็มทิศนะคะคือเราก็รู้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเราค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปที่เกี่ยวกับดินปืนนะคะ